สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคน ครูตั๋นค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง พบกับคุณครู ครูก็จะพาเด็กๆนะคะ ไปฝึกฝน เรียนรู้คำต่างๆในภาษาไทย วันนี้ครูก็จะชวนเด็กๆ มาเรียนรู้เรื่องคำในมาตราตัวสะกดแม่กด มาตราตัวสะกดแม่กดจะเป็นอย่างไร เด็กๆไปเรียนรู้พร้อมๆกันนะคะ มาตราตัวสะกดแม่กด คือคำที่ดอเด็กเป็นตัวสะกด นอกจากนี้ยังมีคำที่มีเสียงเหมือนดอเด็กนะคะ เป็นตัวสะกด ได้แก่คำที่มีตัวสะกดที่เป็นพยัญชนะดังต่อไปนี้ คือ จอจาน ชอชิง ชอช้าง ชอกระเชอ ซอโซ่ ดอชดา ตอปะตัก ทอมณโฑ ทอผู้เฒ่า ทอฐาน ดอเด็ก ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอศาลา สอฤษี สอเสือ อาจเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า ตัวสะกดแม่กดค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูตัวอย่างคำมาตราแม่กดที่มีดอเด็กเป็นตัวสะกดนะคะ ตัวอย่างเช่น มด ผักกาด ละมุด ข้าวโพด เห็ด เป็ด มะกรูด ทองหยอด ขวด กวาด กระโดด วัด ต่อไปนะคะ เด็กๆมาดูตัวอย่างคำแม่กดที่ไม่ตรงมาตรากันนะคะ ตัวอย่างเช่น มงกุฎ อ่านว่า มงกุฎ คำว่ากุฎ มีดอชฎาเป็นตัวสะกด ดอชฎา อยู่ในมาตราแม่กด อ่านออกเสียงดอเด็กสะกดค่ะ พุทธา อ่านว่า พุทธา คำมาตราแม่กดก็คือคำว่าพุทธ ทอทหาร อยู่ในมาตราแม่กด อ่านออกเสียงดอเด็กสะกดค่ะ เภสัชกร อ่านว่า เภสัชกร คำมาตราแม่กดก็คือคำว่า สัตว์ ชอช้าง อยู่ในมาตราแม่กด อ่านออกเสียงดอเด็กสะกดค่ะ คำต่อไปนะคะ อนาคต อ่านว่า อนาคต คำมาตราแม่กดก็คือคำว่าคต ตอเต่า อยู่ในมาตราแม่กด อ่านออกเสียงดอเด็กสะกดค่ะ โกรธ อ่านว่าโกรธ ทอธง อยู่ในมาตราแม่กด อ่านออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดค่ะ มารยาท อ่านว่า มารยาท คำในมาตราแม่กดก็คือคำว่าญาติ ทอทหาร อยู่ในมาตราแม่กด อ่านออกเสียงดอเด็กสะกดค่ะ ขอโทษ อ่านว่า ขอโทษ คำมาตราแม่กดนะคะ คือคำว่าโทษ สฤษี อยู่ในมาตราแม่กด อ่านออกเสียงดอเด็กสะกดค่ะ ปัจจุบัน อ่านว่า ปัจจุบัน คำว่าปัด มีจอจานเป็นตัวสะกด จอจาน อยู่ในมาตราแม่กด อ่านออกเสียงดอเด็กสะกดค่ะ ศาสนา อ่านว่า ศาสนา คำว่าศาสตร์ มีสอเสือเป็นตัวสะกด สอเสือ อยู่ในมาตราแม่กด อ่านออกเสียงดอเด็กค่ะ ปฏิเสธ อ่านว่า ปฏิเสธ คำว่าเศษ มีทอธงเป็นตัวสะกด ทอธง อยู่ในมาตราแม่กด อ่านออกเสียงดอเด็กสะกดค่ะ ก้อนอิฐ อ่านว่า ก้อนอิฐ คำว่าอิฐนะคะ มีถอฐานเป็นตัวสะกด ถอฐาน อยู่ในมาตราแม่กด อ่านออกเสียงดอเด็กค่ะ สวนสัตว์ อ่านว่า สวนสัตว์ คำว่าสัตว์นะคะ มีตอเต่าเป็นตัวสะกด ตอเต่า อยู่ในมาตราแม่กด อ่านออกเสียงดอเด็กสะกดค่ะ ดวงอาทิตย์ อ่านว่า ดวงอาทิตย์ คำว่าทิศ มีตอเต่าเป็นตัวสะกด ตอเต่า อยู่ในมาตราแม่กด อ่านออกเสียงเป็นดอเด็กสะกดค่ะ อาวุธ อ่านว่า อาวุธ คำว่าวุธ มีทอธงเป็นตัวสะกด อ่านออกเสียงดอเด็กค่ะ วันพุธ อ่านว่า วันพุธ คำว่าพุธ มีทอธงเป็นตัวสะกด ทอธง อยู่ในมาตราแม่กด อ่านออกเสียงดอเด็กค่ะ กระดาษ อ่านว่า กระดาษ คำว่าดาษ มีสฤษีเป็นตัวสะกด อ่านออกเสียงดอเด็กค่ะ รถ อ่านว่ารถ ทอถุง อยู่ในมาตราแม่กด อ่านออกเสียงดอเด็กค่ะ โทรทัศน์ อ่านว่า โทรทัศน์ คำว่าทัศน์ มีสอสาราสะกด อ่านออกเสียงดอเด็กค่ะ ต่อไปนะคะ ครูก็จะชวนเด็กๆ มาเล่นปริศนาคำทาย ฉันคืออะไร เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเล่นปริศนาคำทายกันเลยค่ะ เด็กๆอ่านปริศนาคำทายนะคะ ไปพร้อมๆกับคุณครูและเพื่อนๆค่ะ ฉันมีเครื่องยนต์ ช่วยคนทำนา ไถดินพรวนหญ้า เดินหน้าด้วยล้อ ครูจับเวลาค่ะหมดเวลา คำตอบคืออะไรคะ คำตอบก็คือ รถไถ คำว่ารถ มีถอถุงเป็นตัวสะกด อ่านออกเสียงดอเด็กค่ะ ข้อต่อไปนะคะ ฉันเป็นสัตว์เขตร้อน นั่งนอนบนทราย น้ำตาลสีกาย มีหนอกบนหลัง จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ คำตอบคืออะไรคะ คำตอบก็คือ อูฐ คำว่าอูฐ มีถอฐานนะคะ เป็นตัวสะกด ถอฐานอยู่ในมาตราแม่กดค่ะ ข้อต่อไปนะคะ มีจอสี่เหลี่ยม เต็มเปี่ยมความรู้ ทุกคนชอบดู ทั้งข่าวละคร จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ คำตอบคืออะไรคะ เด็กๆตอบได้หรือยัง คำตอบก็คือ โทรทัศน์ ข้อต่อไปค่ะ เด็กๆอ่านพร้อมกันนะคะ ส่องแสงความร้อน มาตอนกลางวัน ต้นไม้พืชพันธุ์ ใช้สร้างอาหาร จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ คำตอบคืออะไรคะ ส่องแสงความร้อน มาตอนกลางวัน คำตอบก็คือ ดวงอาทิตย์ ข้อต่อไปค่ะ ตัวฉันมีรูปร่าง เป็นแผ่นบางหลากสีสัน ผู้คนขีดเขียนฉัน หรือพากันพับเล่นเอ่ย จับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ คำตอบคืออะไรคะ คำตอบก็คือ กระดาษ ค่ะ เด็กๆก็ได้เล่นปริศนาคำทายไปแล้วนะคะ ต่อไปนะคะ ครูก็จะให้เด็กๆทำแบบทดสอบเรื่องมาตราแม่กด โดยให้เด็กๆนะคะ เลือกข้อที่ถูกที่สุดเพียงข้อเดียวค่ะ มีทั้งหมด หก ข้อนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง พร้อมแล้ว เราไปทำแบบทดสอบกันเลยค่ะ แบบทดสอบข้อที่หนึ่งนะคะ ดอเด็กในข้อใดเป็นตัวสะกด ก ดอกไม้ ขอ กระโดด คอ เด็กดี ครูจับเวลาค่ะ หมดเวลานะคะ คำตอบคือข้อไหนคะ ดอเด็กเป็นตัวสะกด ก็คือ ขอไข่ค่ะ ดอกไม้และเด็กดีนะคะ ดอเด็กเป็นพยัญชนะต้นค่ะ ข้อสอง คำในข้อใด มีตัวสะกดมาตราแม่กด ก ตำรวจ ขอ ทหาร คอ คุณหมอ จับเวลาค่ะ คำมาตราตัวสะกดแม่กดคือ ข้อไหนคะ ข้อ กอไก่ค่ะ ตำรวจ ข้อสาม คำในข้อใด มีตัวสะกด อยู่ในมาตราเดียวกับคำว่า กระดาษ ก สีดำ ขอ ก้อนดิน คอ ปราสาท จับเวลาค่ะ หมดเวลาค่ะ คำตอบคือข้อไหนคะ คำตอบคือ คอควาย ต่อไปข้อที่สี่ค่ะ ข้อสี่ ข้อใด อ่านออกเสียงไม่ถูกต้อง ก บาท อ่านว่า บาท ขอ รถ อ่านว่า ลด คอ อิด อ่านว่า อิด จับเวลาค่ะ คำตอบก็คือ ข้อไหนคะ ข้อที่อ่านออกเสียงไม่ถูกต้อง คือ ขอไข่ค่ะ ข้อห้า เมื่อวาน วันอังคาร วันนี้เป็นวันอะไรคะ ควรเติมคำใดในช่องว่าง ก จันทร์ ขอ พุธ คอ ศุกร์ จับเวลาค่ะ คำตอบก็คือ ขอไข่ค่ะ วันพุธ ข้อหกนะคะ ประโยคในข้อใด มีคำในมาตราแม่กดน้อยที่สุด ก ฉันขับรถไปวัด ขอ มดโดนยาพิษ คอ น้องโกรธพี่ จับเวลาค่ะ คำตอบคือข้อไหนคะ คำตอบคือ คอควาย กอไก่ ฉันขับรถไปวัด คำมาตราแม่กดนะคะ คือคำว่า รถ และคำว่า วัด มีคำมาตราแม่กดสองคำ ขอไข่ คำมาตราแม่กดคือ มด และคำว่า พิษ ดังนั้น ขอไข่นะคะ ก็มีมาตราแม่กดสองคำ คอควาย คำที่เป็นมาตราแม่กดก็คือคำว่า โกรธนะคะ คอควาย มีคำมาตราแม่กดน้อยที่สุดค่ะ นักเรียนก็ทำแบบทดสอบครบแล้วนะคะ หกข้อ มีนักเรียนคนไหนตอบถูกหมดบ้างคะ เยี่ยมที่สุดค่ะ ต่อไปนะคะ ครูก็จะมอบหมายงานให้เด็กๆ ได้ทำในสมุดค่ะ หยิบสมุดภาษาไทยขึ้นมา เขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ งานที่ครูจะให้ในวันนี้ ก็คือให้นักเรียนนะคะ เขียนคำอ่านให้ถูกต้อง เป็นคำในมาตราแม่กด มาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งค่ะ อนาคต อ่านว่า อนาคต คำว่าคตนะคะ ตอเต่า เป็นตัวสะกด อยู่ในมาตราแม่กด อ่านออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดค่ะ ข้อสอง มารยาท อ่านว่า มารยาท ทอทหาร อ่านออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดค่ะ พุทธา อ่านว่า พุทธา เวลาเด็กๆเขียนคำอ่านนะคะ ทอทหาร อ่านออกเสียงเหมือนดอเด็กสะกดนะคะ ข้อสี่ ขอโทษ ข้อห้า ปัจจุบัน ข้อหก ปฏิเสธ ข้อเจ็ด ก้อนอิฐ ข้อแปด วันพุธ ข้อเก้า บทบาท ข้อสิบ กระดาษ ค่ะ ให้เด็กๆเขียนคำอ่านลงไปให้ถูกต้องนะคะ คำไหนอยู่ในมาตราแม่กด ให้เขียนคำอ่านเป็นดอเด็กสะกดค่ะ ค่ะ วันนี้เด็กๆก็ได้เรียนเรื่องคำในมาตราแม่กดนะคะ ก็ฝากเด็กๆทุกคนให้ไปค้นคว้าหาความรู้เพิ่มเติมนะคะ ยังมีอีกหลายๆคำที่อยู่ในมาตราแม่กด สำหรับวันนี้เด็กๆคนไหนตั้งใจเรียน น่ารักมากค่ะ ตบมือให้ตัวเองค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย